สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกไม้ค่ะ
ลูกบาสครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ
ตลาดน้ำ อืม
ก็ที่นี่ก็เคยมาตอนเด็กๆ กี่ปีแล้วไม่ได้มา
จำไม่ได้อะแต่คือจำได้ว่าเคยมาแค่นั้นแหละมาย้อนวันวานแล้วกัน
เคยมาตั้งแต่แบบ เออ อืมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในตลาดน้ำมีอะไรบ้าง
ทริปนี้ อืม
ไปไปดูกัน
ไปหาของกิน
ใช่ใช่ไป ตอนนี้เราก็มาหาเรือ
เราจะเรือพายหรือว่า
ก็ต้องพายปะ
มีคนพายให้ครับผม
มันจะมีแบบไอเนี้ยเครื่องกับพาย
กันนี้เลยจ้ะ
ปกติเขานั่งแบบพายหรือแบบเครื่องกันนะคะ
แล้วแต่เราชอบครับผม
อ๋อ
ถ้าเรือพายมันก็ไปได้เรื่อยๆ
อันนี้
อ่าฮะ
เหมาห้าร้อยใช่ไหมคะ
ถ้าเป็น ห้าร้อยถ้าเป็นเรือเครื่องก็แปดร้อยบาท
ได้ได้ได้ ได้ได้ได้
อ๋อ
จ่ายตังค์ได้เลยจ้ะแล้วก็ลงเรือลำนี้เลย
โอน โอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็ไม่แพง
ห้าร้อยเนาะ
นั่งอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ฮึบ
เดี๋ยวว่าใส่ข้างหลังให้
อ่ะ ลงเรือแล้ว
จำไม่ได้แล้วว่าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ใช่ ใช่จริงๆเอาแบบพายก็ดีนะ
เออ
เพราะว่าถ้าแบบ
จะได้คุ้มนาน
<laughs> นะก็แบบถ้าแบบพายเราก็จะแบบชิลๆหน่อย เพราะว่ามีความรู้สึกถ้าแบบเครื่องอ่ะ เดี๋ยวพอเราเข้าไปในตลาดใช่ไหม พวกเรือคนอะไรเงี้ยมันก็เยอะเขาก็ต้องดับเครื่องอยู่ดีถูกปะเออคือ
แต่ความจริงมันตลาดมันก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่แหละอืมชิล
ไม่รู้ จำไม่ได้ ก็เลยแบบ เอ๊ะ เรือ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 แบบติดเครื่อง
ๆอืมไม่แต่มันต่างกันไม่ราคาไม่มาก
อืมไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
อืม คุณลุงบอกว่าช่วงนี้คนเยอะนะ
เมื่อ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยเรือติดแล้ว
อืม
อ๋อ
ในช่วงเร็วหน่อย คนจะเยอะ ซึ่งไม่มีทางเจอเราค่ะ <laughs>
ลุงมีร้านไหนแนะนำบ้างต้องถามลุงเขาดู
คุณลุงมีร้านไหนแนะนำไหมคะ ส่วนใหญ่เขามากินอะไรกันอะ ก๋วยเตี๋ยวเรือปกติใช่ไหมผัดไทยโอเค ลองไหมลองไหม
เอาไหมติมเหรอ
เอาสักอันหนึ่งก็ได้ค่ะสวัสดี
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อไหมคะ
อันนี้อะไร ปากหม้อกินไหมปากหม้อ
มีปากหม้อมีกุ้ยช่ายมีหน่อไม้มีกะหล่ำค่ะ
เอาที่หนึ่งก็ได้เอาปากหม้อที่หนึ่งปากหม้อนะคะ
เอาเอาไส้อะไร
อันนี้ปากหม้อ
อ๋อ
หรือว่า
เอาเอาอันนี้ไหม
เอาปากหม้อก็ได้กินอย่างนี้เหมือนกัน <laughs> กินปากหม้อ
เอาเอาอย่างนี้อายุ อายุน่าจะสามห้ามั้ง
โอ้
โอนเรียบร้อยนะคะ
ดีใจมากเลยถ้าสามห้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามของหนูเท่าไหร่
โอ๊ยโอ๊ย
ของหนูเท่าไหร่ไหนลองบอกดูดิ
หนูยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วค่ะใช่
ค่ะอยู่นานๆนะ
ค่ะ
ก็แซวกันเล่น
มา ลองชิมกัน เขาเขียนเขาเขียน ดีนะไม่กระเด็น อ่า ลองชิมนะ
ไม้อะไรไหมจ๊ะ
อืม
ไหน
ฮะ
อร่อยเลย
อะไรลูกมาเพิ่มไหม
ไม่ค่ะ
อร่อยเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยเลย
ไอติมมะพร้าว
คุณพี่กินถั่ว
กิน ว่าสดชื่นเมื่อกี้ยังร้อนๆอยู่เลย
เออเอ้ยอร่อยนะ
อืมคิดคิดถูกที่กิน
อร่อยเลยเอ้ยเจอมะพร้าวแล้วคุณพี่อ่ะ
คือตอนนี้กินแบบไอติมเราไม่สนสิ่งรอบข้างแล้วร้อนเวอร์
ตอนนี้คิดอยู่เราต้องหาของหนักกินเว้ย
อืม
อืม
จะกินเป็นอะไรผัดไทยไหม
ต้องกินก๋วยไหนอ่ะ
ไทย
เดี๋ยวเอาผัดไทยเมื่อวานคุณพี่กิน คุณพี่ก็กินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยผัดไทย
อืม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือถามคุณลุงว่าร้านไหนแนะนำคุณลุงบอกไม่รู้เหมือนกันเพราะคุณลุงก็ไม่เคยกิน ใช้ได้อยู่นะแดดเนี่ย
หึ
<laughs>
ทานอะไรไหมคะมีข้าวมีก๋วยเตี๋ยวจ้า
เอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เรือน้ำตกต้มยำจ้า
มีอะไรบ้างนะ
เป็นน้ำตกกะลูกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ
ชามละหกสิบ
เอาเส้นเล็ก ต้มยำไม่ใส่ถั่ว
ขอคนไทยอย่าพูด
เผื่อได้ไข่เอง <laughs>
ไทย
อ้าวแสดงว่าเราเหมือนต่างชาติ
<laughs> ใช่ข่าวไง
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าทุกคนจีนมาเที่ยวบ่อยใช่ไหมคะ
เอาเส้นเล็กก็ได้
เส้นเล็กน้ำตกค่ะ
คนเยอะไหมคะช่วงนี้
ไม่เยอะติดมั่งเรือติดมั่ง
อืม
ก็เงียบมั่งประมาณเนี้ยเดี๋ยวเขาก็เก็บแล้วริมฝั่งเนี้ย
ไม่ปกติ อืมเคย
เขาเตรียมเก็บแล้วเพราะว่าน้ำมันขึ้นเขาขายไม่ได้
อ๋อ
คนเรือมันวิ่งแบบน้ำมันซัดไง
อืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยท่วม
อืมอืม
น้ำมันท่วมน้ำมันขึ้น
อ๋ออย่างงี้ก็
คราวนี้มันเป็นคลองใหญ่
ใช้เรือพายดีกว่าเนาะ
เรือพาย
อืม
เรือยนต์ก็ได้เรือยนต์มันก็นั่งได้ไปเที่ยวนอกนู่นที่วงที่วัดอะไรเงี้ย
อ
อ๋อ อย่างนี้เรือพายมันแค่นี้เอง
ืม อ๋อ
เออดีแล้วเรือพายเพราะเราคงไม่ไปนู่นอ่ะ
ใช่ เราคงไม่ไปไกล เนี่ยบรรยากาศอันนี้ถ้าน้ำขึ้น ก็คือเตรียมเก็บของ
อันนี้ต้มยำไม่เอาถั่วลูก
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้น้ำตก
อึ๊บ ต้มยำ
ได้ไหมลองดิกินได้ได้มันไม่ติด
น้ำตก
ไอ้นั่นแล้วติดแล้ว
มาเราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือ เพราะจริงๆหิว เพราะ
อืม
ใจเราอะ มากินอย่างเดียวเลยนะ เราไม่ได้เราไม่ใช่สายช็อปเนี่ยเราสายกิน
จริงๆทำไมเราไม่กินบนบกให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมานั่งเรือ
มันไม่ได้ feel ไงคุณพี
<laughs> ใช่ไหม อ๋อ่มันก็จะกลายเป็นว่าเรามานั่งกินบนเรือ
นี่ก๋วยเตี๋ยว กินกินแบบไม่ได้ปรุงเลยนะ
ไม่ได้ อ่า
อืม ร้อน
<laughs>
อร่อยอร่อยอร่อย ก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำแหละ
อืม
คุณของคุณพี่เป็นอะไรนะ
แต่น้ำตก
โอเคเอ้ยรสชาติรสชาติใช้ได้เลย
อืม
ก็ถามว่ามันมันมันอร่อยขนาดนั้นไหมมันมันก็ก๋วยเตี๋ยวไงเออ
ก๋วยเตี๋ยว
เราอ่ะเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว อืม อร่อยปะ
น้ำซุปจะอร่อยดีอร่อย
อืม
เฮ้ยไข่นกกระทา
เอาไหม
เอาไหมกินไหม
กิน
กินอย่าเอาไข่
เอาชุดหนึ่งค่ะ ชุดเท่าไหร่คะ ค่ะ
อ่าสแกนจ่ายค่ะ
ขอบคุณค่ะ อืม ร้อนๆเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ หอมมาก ดูดิ กินอันนี้ก่อน อันนี้อยากกิน อยากกินเหมือนกัน <laughs> น้องไข่โฟกัสหน่อย เออ อืม ร้อนเวอร์ ร้อนทั้งอากาศ ร้อนทั้งอาหาร แต่มันมีคนกินเงียบเลยนะ
บ้าน
มีคนหิวแหละ
เปล่า คือคนจีนนั่นก็คิดว่าเราคือคนจีนเหมือนกัน
ทุกคนช่วยแปลหน่อยกูไม่ใช่คนจีนกูลูกครึ่งจีน
เออ งงเลยอยู่ดีหันมาคุยกับกูกูรู้เรื่องไหมก็ไม่
กูจีนเก๊ค่ะ คืออะไรอ่ะลม
อืม บ้าเราเอากาแฟหรือเอาอะไรปะ เอาเอาน้ำอะไร
เอาหนูเอาโค้กอะค่ะขวดหนึ่ง แก้วหนึ่ง
โอ๊ย
ค่ะเป็นแก้ว
อ๋อ แก้วหนึ่งพอไหม
คนละแก้วเลย
เออเอาสองเออเอาสองแก้วค่ะ
เอาสองแก้วไปเลย
เมื่อกี้แวะซื้อน้ำ
แกก็แรงเกิน
เอาเรื่องอยู่นะแต่เข้าใจได้ว่ามันราคา
ท่องเที่ยวอะ
ขายนักท่องเที่ยวต่างชาติแต่เมื่อกี้เรือเรือไอ้เครื่องอ่ะมันผ่านใช่ปะแล้วมันไอ้ตรงเครื่องยนต์น่ะมันจะมีแบบที่ระบายน้ำออกมา
กระเด็นออก อ้าวโดนคุณพี่เหรอ
ไม่ไม่โดนไม่โดน
โต๊ะอาหารค่ะ
แต่แต่ไม่รู้ว่าลงไข่หรือเปล่า อันนี้มันก็พอได้ feel แบบตอนเด็กๆอยู่เหมือนกันนะ แบบว่า
แต่จำได้ว่าตอนเด็กๆแบบไม่ได้ไม่ได้ออกมา ข้างนอกขนาด
มามามาขนาดนี้แหละ
จริงเหรอเจ๊จำได้ใช่ไหมแต่เนี้ยจำไม่ได้
อืม จำได้พอจำได้ เพราะว่ามานานมากตอนนั้นแบบ
ตอนเด็กๆเลยอ่ะอีนี่เด็กๆเลยอ่ะ
สิบขวบปะสิบกว่าขวบอะนานมาก
ไม่รู้ แต่ที่รู้อะภาพเมื่อก่อนอะคือคนเยอะมากแล้วเราอะตัวเล็กมากเพราะเป็นเด็กไง
อืม
เออแล้วแบบดูแบบอลังการมากอะ
ไม่ใช่กินถังนี้ตกน้ำเมื่อวาน
ตอนนี้โตแล้ว ทุกอย่างก็จะดูดูเล็กลงเมื่อโตแล้วนี่มันมีไปอีกอันเนี้ยแต่ว่าร้านเขาก็ปิดหมดแล้ว
อืม ส่วนใหญ่ปิดหมดแล้ว
อ่าเพราะว่าเรามาก็ไอ้นี่ละเออน้ำมันพอน้ำขึ้นพวกร้านที่แบบว่าอยู่ตามทางเขาก็ต้องปิดเพราะว่าเดี๋ยวน้ำท่วม
น้ำขึ้นอะ อุ้ยวิวสวย
วิวหรืออะไร <laughs> วิวสวยหรืออะไร
อิ่มแล้ว
อิ่มอิ่มท้อง
เมื่อกี้ไม่เงียบ ไอ้หนู
ค่ะ
จุดนี้จุดสุดท้ายตลาดน้ำคือสวนน้ำตาลนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรือจอดให้เดินเที่ยวข้างบนประมาณสิบนาที
อ๋อ
อืมได้ค่ะ
ได้โอเคค่ะอันนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของตลาดก็จะเป็น
ถ้าหนูชอบรสชาติถูกใจ ซื้อ
ตลาดเอ่อขายน้ำตาลสดเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน พอขึ้นมาอย่างแรกที่ดูคือครก
ไม่ก็บ้านเรามันไม่มีครกตำส้มตำไง
<laughs> ใช่
แต่ว่าถามว่ามีก็ไม่มีมะละกอสับหลังบ้านอยู่ดี
อืม
เมื่อก่อนเคยเล่นนะ
หนีบมือไอเนี่ย
จำได้และอีข้อตรงเนี้ยมันหนีบ
ใช่มันหนีบมือ
ก็เลยไม่ชอบ
แต่จะเอาครกไหม
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวนะ เขามีน้ำตาลสดให้ชิมไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาเขาลงมาให้เรามากินน้ำตาลนะใช่เราต้องกินน้ำ
แต่เรามาดูครก อ๋อ นี่เขากำลังทำน้ำตาลสด
อุ้ย ก็หอมมากเลยอ่ะ
อืม ที่บ้านน้ำตาลปี๊บอะไรพวกนี้หมดยัง
เพิ่งซื้อเอาจริง
อ๋อ อ้าวจบเลย ซื้อน้ำตาลสดไปฝากบัตรไหมเออ
ๆเออเอามันเป็นนะ
อันนี้ชิมได้ใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะ
หวานไหม
อืมอ่ะมันก็ต้องมันก็ต้องหวานสิน้ำตาล
อืมกลิ่นกลิ่นชัดอยู่นะ กลิ่นหอมชัดอยู่ ชื่นใจ แต่แพ้โค้ก
สั่งได้นะกี่ขวดก็สั่งได้นะ
เอากี่ขวดดี
อยู่นอกตู้เย็นโดยที่ไม่แช่ถึงเที่ยงคืนนี้กลับถึงบ้านแช่ช่องธรรมดาสามวันฟิตได้เจ็ดวันค่ะ
ขวดละสามสิบ
หมดแล้ว
เอาไหมงั้นเอา
เอาเอาสิบขวด
เขาไม่ได้ยินแน่เลยเมื่อกี้
เออ เมื่อกี้สั่งไปสิบขวดอะค่ะ
เอาสิบขวด
สั่งสิบขวด
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มาค่ะเหรอ
ใช่
ตาไม่ได้ยิน เออเขากรอกให้ใหม่เลย <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าแบบ
อืม
เป็นมีพร้อมแบบพาสเจอร์ไรส์ขายก็ให้ให้รู้ไปเลยว่ามันสดจริงไง
สดจริงเขาเก็บได้สามวันถ้าฟรีซเจ็ดวัน
อ้าวไม่ใช่ถึงเครื่องคืนเหรอที่เขาบอกเมื่อกี้
ถ้าอยู่ข้างนอกไงแต่ถ้าแช่เย็นอะสามวันแล้วก็ฟรีถ้าฟรีได้เจ็ดวัน
อ๋อ
ทอฟฟี่ถั่วกรอบนี่อร่อยนะลองชิมสิตัวเนี้ย
อะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
ทอฟฟี่ถั่วกรอบค่ะ
อ๋อทอฟฟี่
จ้าอร่อยเป็นกรอบ
อ่ะ
ไอไอตุ๊บตับปะ
ๆอ่ะนี่จ้ะ นั่นเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยอร่อย
คล้ายๆตุ๊บตับ แต่กรอบๆไม่ค่อยติดฟันเท่าตุ๊บตับ
เอาไหมจ๊ะทานไหม
เราได้น้ำตาลสดแล้ว สิบขวด
เดี๋ยวไปฝากกัน
อุ่นๆอยู่เลย
ใช่
ให้รู้ว่าสดจริงแต่ลุงเขาจอดตรงไหนนะ
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยอะ แถวนี้แหละคุณลุงบอกรถยี่สิบ
ตอนนี้ขึ้นมาบนเรือแล้ว ขอกินก่อนได้ไหม ของกินนี่ไม่ได้พองเลย
กำลังกลับกำลังกลับ
เรากลับทางเดิม ใช่ งั้นระหว่างนี้เดี๋ยวขอกินก่อนนะ ของเยอะมาก ไม่ได้กินเลยบนเรือที่ซื้อมาเมื่อกี้ ตอนนี้กำลังพายเรือกลับ ก็
อากาศดีนะ
อืม ตอนเมื่อกี้ตอนมารู้สึกมันร้อนไปนิดนึงแต่ตอนกลับนี่รู้สึกเริ่มมีลม
จริงๆนักท่องเที่ยวทุกสัญชาติเลยนะ
อืม
ไทย จีนฝรั่งญี่ปุ่นมีหมด
อันเนี้ยดีสุด เออเสียวอันเนี้ยเสียวอันเนี้ยเสียวอีอันเนี้ย อ้าวว้าวว้าว การสัญจร ติดขัดเล็กน้อยลำ ว้าวว้าวว้าวเสียว เรือยนต์มันลำใหญ่กว่าเรือพายไงมันเสียว ต้องให้เรือยนต์ไว้ก่อนเขาลำใหญ่กว่าแล้วเรือชนกันละติดขัดเล็กน้อย
ถนนสี่เลนนะจ๊ะ
อืม อ่าได้ไปแล้ว
เรือเต็มเลย ตอนนี้เรากำลัง ตื่นเต้นละ <laughs> แบบรถติดมากเลยอะตอนเนี้ย โอ้ รถติดมากเลยตอนนี้ ไม่ใช่รถสิต้องเป็นเรือ
เรือ
เออ
เวลานั่งเรือห้ามห้ามเอามือมาไว้ตรงนี้
เรือติด ใช่ อันตรายนะคะ โอ้แสดงว่าถ้ามาตอนก่อนหน้าเนี้ยสักแบบ สิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงก็คือเมื่อกี้ที่คุณลุงเขาบอกอะก็คือเรือพายไม่ได้เลยก็น่าจะแบบ feel เดียวกัน ผัดไทยน่ากินมากเลยอะแต่เราอิ่มแล้วอะ เฮ้ยหอม อุ๊ย
วี
โอ้ โอ้ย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 ทางหน้าข้างๆเลย
เรือเยอะมากตอนเมื่อกี้เรามาเรือไม่เยอะขนาดนี้
ใช่ตอนนี้เออ ว้ายว้าย ว้าย ว้าย
รู้สึกเหมือนเจอสิบล้ออะเวลาแบบอยู่ข้าง
อ้าว เออเหมือนแบบเรือแจวเป็นแบบไอ้เต้าตัวเล็กอะ แล้วแบบโดนชนอะ
เรือเนี้ยเล็กมากอะ
ดู เออดูซิคุณป้าขายอะไรเอ่ยคุณป้าขายกล้วยปิ้ง ใช่ โอ้โหจะบอกว่าภายใต้สะพานนั้น ฉันเห็นความเหมือนสี่แยกแครายสี่แยกอโศก ตอนนี้ฉันเห็นความเป็นแบบนั้น ทุกค น
ฉันเห็นนะว่าหล่อนทำอะไร
อุ้ยกล้องสั่นเลย
ยายพวกนี้มันร้าย
ถ้ากล้องอยู่กับคุณน้องแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นอะไรดีๆนะคะ คือขอดมยาหน่อยเถอะ ไม่ไหวแล้ว อันนี้หอมนะจากพม่าที่ที่ที่น่ารักที่ที่สนิทซื้อมาให้ แล้วหอมมาก ตอนนี้เราต้องการใช้ตัวช่วย เราโดนเบียดอีกแล้ว เราโดนเบียดอีกแล้ว
อยากรู้ว่าแบบมันเคยมีไหมแบบเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยแล้วเบียดจนเรือคว่ำอะ
อยากอยากเห็นแบบเบียดกันจนเรือขยับไม่ได้มากกว่า
แบบแบบเวลาแบบมันเบียดกันนะแล้วมันเหมือนกับเรือมันมันกดคันที่เตี้ยกว่าให้มันเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยแบบสงสัยแบบมันเคยมีไหมถ้าแบบเบียดกันจนแบบคว่ำไปเลยอะ
น่าจะมีนะ
ต้องถามลุง
เออเสียวมากเลยอ่ะ ขันลำเลย เรือคุณป้ามีตั้งห้าคนไง มันเลยหนัก
ป้าโหดอยู่นะแบบว่าพายคนเดียวห้าคนลำอะ
เออ ใช่ ดูดิ คุณป้าเก่งมาก เราพายเรือ อ่า เราถึงท่าเรือแล้ว เดี๋ยวจะให้คุณพี่ขึ้นก่อน
โอเคขึ้นจากเรือแล้วไปไหนต่อ
ลุ้นมาก เดี๋ยวอุ๊ยน้องหมาแลบลิ้น
<laughs> ก็สนุกดีนะนั่งเรือ
นั่งเรือ แต่ไม่ชอบกลิ่นกลิ่น
ระทึก เออเรือยนต์ไง
เรือยนต์น่ะ เออ
อืม
มันมันไม่เกี่ยวกับ มันก็แล้วแต่คนนะบอกไม่ถูก
เออก็ตอนแรกถึงงงว่าแบบเอ๊ะมันต่างกันยังไงโอเคเออ
อิ่ม
จะ
แต่จริงๆเรากินนิดเดียวเองนะ
อิ่มท้องหรืออิ่มอะไร
อืม อิ่ม
อิ่มตาอิ่มใจ
อิ่มใจ อิ่มอกอิ่มใจ ได้เจออาหารมากมาย
อืม อืม
อาหารตามากมาย
อืม
<laughs> อืม
คิดว่าคงจะไม่เดินแล้วใช่ไหมบนบก
ใช่ เพราะเอาจริงๆเราก็แบบมาหาของกินแหละ
อืม
แล้วก็อยากอยากพามาดูบรรยากาศ
อืม อยากอยากได้ feel แบบนั่งเรือมากกว่าที่แบบว่าจะแบบไปเดินบนบนบกอ่ะอืม
อืม เพราะว่าถ้าเดินบนบกมันก็ก็เหมือนตลาดทั่วไปปกตินี่แหละอืม
อืม
มีของกินขายของของแบบของฝากอะไรอย่างเงี้ยปกติเลย
อืม อืม
อืม
ถ้างั้นก็จะจบคลิปเลยไหม
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอจบคลิปเลยละกันสำหรับตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะคนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กดแชร์
subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะไปแล้ว
สำหรับ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่ไหมไม่มองกล้องอ่ะ <chuckles>